บาปทำกรรมมากๆคนผู้เช่นนั้นไม่ตายก็เป็นทุกข์เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายภายในจิตใจ ไฟนรกแดนมนุษย์ก็เผาอยู่ที่หัวอกนั่นแหละพอตายแล้วไฟนรกแห่งแดนเมืองผีก็เผาต่อไปอีกยิ่งหนักยิ่งกว่าทุกข์ในแดนมนุษย์นี้หลายชั้น หลายเท่าทีเดียวนั่น นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนไว้แล้ว เราเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา ได้ทำบุญให้ทาน รักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาแม้ระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆภายในใจก็เท่ากับเราได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในขณะ ที่เราระลึกถึงท่านระลึกถึงธรรมระลึกถึงพระสงฆ์อยู่ตลอดไป เราอยากเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วอยู่เมืองโน้นเมืองนี้ นั่นเป็นรูปร่างคือเป็นสรีร่างกายเช่นเดียวกับสัตว์โลกทั่วๆไป เป็นสมมุติย่อมมีตายได้ทั่วๆไปตามแต่สภาพร่างกายจะทนได้ ไปถึงไหนเมื่อทนไม่ไหวก็ตายที่นั่นที่นั่นนี่พระพุทธเจ้าก็ปรินิพพานที่ เมืองอินเดีย เหมือนกับสัตว์โลกทั้งหลายที่ตายอยู่ในที่ต่างๆซึ่งไม่ใช่เมืองอินเดียก็ตาม ก็ตายเช่นเดียวกัน แต่คุณงามความดีที่สร้างเอาไว้นั้นไม่ได้ตายด้วย และพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วนั่นหมายถึงเรื่องธาตุขันธ์หมดสภาพแล้วจิตใจของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นของไม่เคยตายมาแต่กาลไหนๆในบรรดาจิตทุกดวงทั้งที่จิตบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์ ไม่เคยตายดีดออกจากร่างนั้นแล้วจิตท่านผู้บริสุทธิ์วิมุตติหลุดพ้นทราบประจักษ์ตั้งแต่ยังไม่ตาย หรือยังไม่นิพพานดังพระพุทธเจ้าพอดีดแล้วก็ถึงนิพพานเลย แล้วบรรดาพระสงฆ์สาวกผู้บำเพ็ญตามท่าน ได้มรรคได้ผลจนเป็นที่พอใจแล้วก็ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าเรื่อยๆไปจนกลายเป็น ธรรมธาตุด้วยกันสม่ำเสมอกันไปหมดนี่คือธรรมที่เลิศเลอ จากการประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญของตัวเอง ถึงจะยากลำบากบ้างก็ขอให้ทนนะเราเป็นลูกชาวพุทธ อย่าสุกเอาเผากินไม่ใช่ของดี ทำอะไรทำไม่คิดไม่อ่านไม่คำนึงคำนวณถึงเหตุผลต้นปลายแล้วมักจะขาดทุนเสมอคนเรา ต้องเลยพินิจพิจารณาความอยากนั้นมัก